พณท่านนางแมรี เจ. เมย์ ไซมอน ผู้สำเร็จราชการและผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งแคนาดา กรุงออตตาวา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการและผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งแคนาดา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง และขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จและความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคนาดามีความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันใกล้ชิด ระหว่างประเทศไทยและแคนาดาจะยังคงดำเนินก้าวหน้าต่อไป และเป็นที่น่ายินดีที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็ง และการพัฒนาเพิ่มพูนความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในกิจการทุกๆด้านที่มีมายาวนาน เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว